สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแอปที่ผมเขียนขึ้นเองมาแนะนำนะครับผม ก็ปัจจุบันคนคงจะรู้กันดีแล้วนะครับว่าการกินอาหารสำคัญ แต่ในการกินอาหารนั้น บางทีเราคิดไม่ออกนะครับว่าเราจะกินอะไรดี บ้างก็ไม่อยากกินเมนูซ้ำๆกัน เบื่อความจำเจ ผมก็เลยปิ๊งไอเดียครับว่าเขียนแอป เพื่อที่จะสุ่มเมนูอาหารขึ้นมานะครับ วิธีใช้งานก็ง่ายๆครับผมในตอนนี้นะครับเป็นเวอร์ชันเวอร์ชัน test นะครับ ทดลอง ยังไม่ได้เป็นเวอร์ชันที่ผมต้องการนะครับ สิ่งที่ผมต้องการคือสามารถตั้งค่าเพื่อที่จะเลือกประเภทอาหารได้ เลือกร้านอาหารได้ แล้วก็มี rate หรือว่าช่วงของราคาให้ด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดเอาไว้ มีแบบเพิ่มเมนูอาหารเข้าไปเองได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ยังเพิ่มเมนูอาหารไปเองไม่ได้นะครับ มีมีปุ่มแล้วก็จริงแต่ว่ายังไม่สามารถกดเพิ่มได้นะครับ ถ้ากดเพิ่มเข้าไปก็นะครับ coming soon ครับผม จะมาในเร็วๆนี้ครับ วิธีการใช้ก็ตอนนี้กดปุ่ม random ไปก่อนนะครับ อนาคตผมจะทำเป็นแบบเขย่าเพื่อที่จะ random นะครับ ก็กดปุ่มครับผม ถ้าบังเอิญว่ายังไม่โอเคกับเมนูนี้ก็ random ใหม่ครับผม ง่ายๆ เมนูนี้ผมก็ยังไม่โอเคอะไรประมาณนี้ก็กด random ไปได้เรื่อยๆครับผมนะวันนี้อยากกินกะเพราหมูกรอบราดข้าวนะครับ ก็โอเคไปนะครับ ถ้าไม่พอใจก็กด random ได้อีกนะครับ อนาคตจะมีการอัปเดตและพัฒนาให้ดีกว่านี้ครับผม รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ